ขอขายของแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับปักน้ำพิษปักราศีมีกี่ตะค้ามีตะร้าเดียวค่ะแต่ว่ามีทั้งหมดสี่รสชาติมีสี่รสชาติจากราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะอันนี้รสชาติหนูกินเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยะคะอย่างหนูต้องเผ็ดน้อยค <c oughs> ่ะอ่าโอเคมีอ,อยอจะบอกให้นะ <c oughs> จาไว้นะ <c oughs> เวลาไปขายของให้ใครหนูต้องหยิบสินค้าก่อนอะหยิบอะหยิบสินค้าก่อนไม่ถึงหยิบนอกจอก็ได้นะ <c oughs> อันอาหยิบหนูหยิบ <c oughs> อันนี้อันนี้รสต้มยำ วิธีการนะหนูหยิบสินค้าก่อนหนูคลิกถ้าของกินหนูต้องดูว่ามันมีออยหอไมอ่ามีออยน้ำเบอร์นะเสร็จเรียบร้อยหนูไป Google Search นะฮะน้ำพริกปลาสลิดนางงามออยเบอร์นี้มันจะมีเบอร์ออยซึ่งหนูเช็คได้น้องเช็คได้ว่ามันมีมีออยนี้จริงไหมบาง PRODUCT สวมออยบาง PRODUCT ์ออยขาดอายุ นะฮะสวมอยอยายผิกกดกฎหมายต้องไม่ขายนะครับต้องดูสินค้าถ้าไม่ใช่ของกินต้องมีใบจดแจ้งนะครับเช่นขายอะไรว่าไม่ใช่ของกินขายครีมอ่าขายครีมต้องมีใบจดแจ้งนะครับถ้าขาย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 ของมีค่าเอาขายทองก็ได้่ะที่เขาวุ่นวายกันอยู่อ่ะถ้าขายทองต้องมีใบอนุญ,ญาตไปประกอบการแบบชัดเจนและ นะครับต้องลงลึกในรายละเอียดมากกว่านั้นนะ้ำของพี่นะครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามขายมาแล้ว5ปีขายดีจนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับไายยีนสุดๆผมจะเปิดตะกร้าด้วยราคา329ลดเหลือ200 59บาท59บเาทเลือกรสชาติไหนก็ได้ปันขอให้เวลาทั้งหมด2นาทีเอาให้โซเอาแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อไป้กินข้าวกินข้าวกินข้าวแกะได้ถ้าแกะได้ดึงได้ดึงได้ด อันนี้อันนี้เผ็ดน้อยอ่นนี้เผ็ดมากหนูเผ็ดน้อยแล้วกันด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับเนี่เวลากิดนะครับก็ดึงยิบปุ้งออกมาห้าหมื่นคนดูคนละกระปุกสองกระปุกเจอเลยนะครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามนี้เราอร่อยอร่อยจนเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับจอดับนะครับมาด่วนเลยนะครับรีบกดนะครับเลือกรสชาติได้มี ออริจินอลเผ็ดมากเผ็ดน,น้อยนะฮะมีรสต้ยมยำนะครับมีรสหนังไก่กรอบอ่าใครจะตักให้ใครอัตลวงลงไปเลยลูไหยไม่ต้องไปกลัวม,มันหรอกนะอ่ะสู้สู้อ่าสู้สู้พุทาละน่ารักวันนี้เมนูนะครับข้าวผัดปูมีน้ำพริกปลาสลิดรสดั้งเดิมมีเผ็ดมากกับเผ็ดน,น้อยมีน้ำพริกปลาสลิดรสต้ยมยำแล้วก็มีน้ำพริกนะครับรสหนังไก่กรอบ กดตะกกาเลยนะครับปากบุดหรือยังปากกุดหรือยังปากแล้วทำไมย,ยอดมันน้อยเร็วนกเคยขายของกินมาก่อนไหมแบบนี้ไม่เคยขายตะครีมใช่ไหมอ่าเร็วรีบไปกดรีบไปกดริวลิวลกวลิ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 วยิวลอวลรวอิวลิวลิวอิวปิ่ลิวลิว่วลิวลอวะิวลิวลิวว ครับแม่แม่ครับ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับน้ำพริกปลาสลิดต,ตัวนี้นะครับมีสี่รสชาตินะครับจากราคาเดิมสามร้อยยี่สิบเก้าบาทเหลือบาทแต่วันนี้เหลือสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเออช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยนะครับ <laughs> ว,ว,บ <laughs> ว่านอนสอนง่ายที่ชุดกดตะกร้าแล้วชำระเลยนะครับทุกคนตัวนี้ไม่เผ็ดเลยนะครับเผ็ดน้อยครับก็คือมันจะเผ็ดอ่อนๆแต่ว่าอร่อย จะมีให้เลือกระหว่างเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดน้อยแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะว่าชอบกินแบบไหนอ่าช่วงขายของหนูขายกันไปเดี๋ยวพี่สอนเรื่องอื่นต่อหนูขายกันไปครับแล้วมันหอมมากเลยนะครับเนี่ยอืมอันนี้พี่ขายมาห้าปีแล้วนะพี่ฟ้าชอบมากอยากเจะเออชอบพี่อิงฟ้ารลือกพี่อิงฟ้าบ้างจริงหรอจริงหรอทำไมเราพูดถึงอินฟ้าแล้วไปเราต้องทำหน้ากระมิ้งกระเมี้ยนอะไร <laughs> <laughs> เกิดอาการอะไรหนักหนา <laughs> นะฮะโอเคช่วยกันกดตะก้าหน่อยะครับอยากเจอพี่ฟ้าไหม อ้าพี่ฟ้ามาเอาอย่างนี้ถ้าวันนี้ทําผลงานได้ดีธุรกิจคือธุรกิจยอดขายต้องดีครับแล้วก็เอาคําสอนไปใช้ถ้ายอดขายดีเดี๋ยวเราหาคิวแล้วให้มาเจอพี่ฟ้าพี่สัญญาอ่าโอเคไหมสตักรักสุทาเลยนะทุกคน พ่อพอแม่แม่อยากเห็นพี่อิงฟ้ามาเจอกับแมลงปอช่วยกันอุดหนุนน้ำพริกปลาสลิดตัวนี้เยอะๆเลยนะครับเจอแน่นอนพี่บอกกันแล้วนะว่าคิวพี <glaube> ่อิงฟ้าได้เฉพาะวันที่27วันเดียวในเดือนนี้และเดือนหน้าและ27พี่ฟ้ามีงาน2งานนะครับจนงานสุดท้ายเนี่ยเสร็จประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วพี่บอกพี่ฟ้าแล้วว่าถ้าวันนี้น้องทำได้เสร็จงานที่สอง ต้องวิ่งมาหาน้องให้ได้โอเค okay, พี่ฟ้าฟังอยู่พี่ต้องหาพี่ฟ้าดีกว่าเว้ยทุกคนเร็วๆอย่าช้าเร็วๆเลยนะครับช่วยกันกดดัฟ้าเมื่อไหร่เจอพี่ฟ้าอ่ะสารฝันให้น้องหน่อยพี่เราเรานัดคิวกันแล้วที่27พี่ฟ้าได้วันเดียวแล้วครับแต่รอคิวน้องว่าจะได้หรือเปล่านะฮะอันนี้รถนะต้ยมยำอันนี้รถไหนได้หมดได้หมดเลยหมดได้หมดอ,อันนี้รหนังไก่กรอกหนึงกินได้เลยเฮ้ยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องสี่เหลี่ยงกุ้งเครื่องตักให้หมดเลยเนี่ย กุ้งอบบนเส้นมาจากร้านอบอร่อยเพราะว่าอร่อยที่สุดในย่านทาวินทาวนะครับปโปรโมทให้เขาด้วยนะฮะเนี่ยครับทุกคนกดเร็วๆยังไม่โซเอาล์เ็วคนดูห้าหมื่นหนึ่งันคนยังไม่โซเอาล์เลยคนสร้างสถิติหน่อยสร้างสถิติให้มันโซเอาล์โซเอาล์โซเอาล์เ,าเ,าเ,าเร็วๆประจ่าไม่จ่จา,า,จาช่วย,<ล>ยวอ<ห>ุ<ห>่นุนผมด้วยนะจ้ามาเออมามา ไม่ต้องไม่ต้องอยู่แถวนั้นแหละทุกคนคะร้านพิซซ่าสลิดนางงามนะคะทุกคนมีเลือกมีให้เลือกสี่รสชาติมีรสชาติเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วก็รสต้มยำแล้วก็รสอะไรนะหนังไก่หนังไก่กรอบหนังไกก่รอบจากราคาเดิมนะคะสองใบสามร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่วันนี้เราขายแค่สองร้อยห้าสิบเก้าเท่านั้นใช่ใช่วันนี้ได้เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบบาทเร็วๆ นะับอยากให้น้องไปต่อนะครับไม่อยากให้น้องมีกระแสเปเห็นแค่ว่ามาขายของเปิดใจได้นะคะเปิดใจรับประทานได้นะคะแม่แม่หนูขอคนละหนึ่งออเดอร์ค่ะตัวหนังตัวหนังไก่กรอบตัวนี้ก็ไม่แข็งเลยนะครับหอมไม่เค็มแล้วก็มันกรมก่อบมากเลยครับอยากให้เปิดใจทุกตัวเลยครับใครยังไม่เคยลองเปิดใจรับประทานได้เลยนะคะกดพิจก้าได้เลยค่ะตัวเผ็ดมันไม่มันเผ็ดมันเผ็ดแตกต่างจากตัวนี้มากไหมยังไม่กินอ๋อเร็วเร็วครับเร็วตอนนี้แปด เจอสี่สบาทกดตะกร้าแล้วชำระเลยนะครับกดด่วนเลยนะครับแล้วชำระครับมาเร็ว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 สองนาทีเท่านั้นนะครับแม่แม่น้ำพริกปลาสลิดนางงามมีสี่รสชาติมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็หนังไก่กรอบและก็อ๋อวันนี้ส่งฟรีครับวันนี้ส่งฟรี วันนี้ส่งฟรีทุกคนนะครับทุกคนฟ้าไลน์นี้ไน์เดียวนะคะจากราคาเดิม3 29บาทแต่วันนี้เราขายแค่2 9 9บาทบทุกคนรีบสดเลยนะคะ,ะถ้าส่งเอาสักเ้าน,นะครับคอนเฟิร์มเจอพี่ฟ้าแน่นอนเราให้พี่ฟ้าร้องเพลงให้ฟังแล้วให้พี่แฟนกับพี่ฟ้าผักพลังให้หนูกลายเป็นสตาร์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนขายของพี่คอนเฟิร์มอาหารกินยากินข้าว่าหนูต้องกลับต่างจังหวัด กินไปกินไปหนมไม่ต้องซีเรีรสกับการขายแฟนคลับเขาช่วยอยู่แล้วอ่ะผมเน้นขายของกินให้นะเพราะอะไรลูกไม้ทุกคนได้กินซื้อไปเก็บไว้ได้6เดือนนะครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดทั้งสิ้นนะครับของเราไฮยีนสุดๆนะครับขายดิบขายดีบางเดือนขายถึง38ล้าน39ล้าน40ล้านอย่างไรก็ได้ทานนะครับซื้อไปแจกซื้อไปทําบุญซื้อไปเก็บไว้นะครับไม่ต้องใส่ตู้เย็นใดๆทั้งสิ้น ทุกคนพร้อมกันให้เทคนิคในการขายวันหลังจะได้ใช้เวลาถ้าสมมติบอกแม่แม่ครับช่วยกดด้วยนะครับผู้กันจะนับนะ5้าสี่สามสองหนึ่งกดพร้อมกันครับอย่างเงี้ยมาพูดลองพูดที่ตมาไหมแม่แม่ครับวันนี้ผู้กันจะมาขายน้ำพริกปลาสลิดเดี๋ยวผมจะนับ5 4ีเ,เดี๋ยวผมจะเริ่มนับ <S <S ที่5้านะครับแล้วให้แม่แม่ ช่วยกันกดพร้อมกันนะครับนับเดี๋ยวก่อนนะครับผมจะเปิดปลายทางให้พอดีเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้เปิดปลายทางโมีป้าายทงตอนนี้จะเปิดปลายทางให้แล้วเตรียมตัวให้ดีนะเตรียมตัวให้ดีเปิดหรือยังยังรอกันหนึ่งรอเรียบร้อยนะยังเปิดแล้วนะไม่เกินสองทีครับไม่เกินสองแม่ๆเตรียมตัวนะครับอ่ะนับไปนับไปก่อนเดี๋ยวผมจะนับนพิกประสิทธิ์ห้าสี่สามสองหนึ่ง กดเลยครับมาปยทางก็ได้นะครับมาแล้วมาแล้วแม่แม่กดพร้อมันเลยนะครับหนูกินข้าวให้อินอิ่มปะหนูกินข้าวให้อิ่มไปเลยพุ่งเกลเอมือแกะเลยปไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไปไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะมาที่นี่ไม่ต้องเกรงใจแต่หนูคงกินทั้งวันแล้ววม่ามีแต่คนเลี้ยงอิ่มมีพิมันใช่ไหมอ่าให้คุณสุภาพสติก่อนแต่จริงๆพี่จะบอกให้ว่าคุณเส้นอร่อยที่สุด วุ้นเส้นเขาอร่อยมากอร่อยมากลองกินที่มันคือบุ้นเส้นหรือมันคืออะไรอันนี้ใส่ขยะนะใช่เลยทัยสวัสดีครับทม่ม่ครัคทุกคนครับเร็วไปทางมานล้วด้วยเร็วมาได้20%แล้วของตะกร้าด่วนเลยนะครับกระดาษทิชชู่